สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะการประชุมสัมมนาออนไลน์นะของผมซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนกรกฎาคม 65 นะครับก็ฟังรายละเอียดนะครับประมาณ 2 นาทีครึ่งนะท่านที่ไม่ได้สนใจนะครับก็สามารถกดข้ามติดตามเนื้อหารายละเอียดคลิปนี้ในนาทีที่ 2 ครึ่งได้เลยนะครับคอร์สสัมมนาออนไลน์ใหม่ล่าสุดนะชื่อว่าจุดเริ่มจุดเปลี่ยนและจุดจบของระเบียบโลกเก่าปฏิรูประบบโลกใหม่นะครับในศตวรรษที่ 21 นะจะมีหัวข้อที่น่าสนใจอย่างไรนะ จะเป็นอะไรนะสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้เพิ่มเติมนะครับและท่านที่พลาดนะครับคอร์สสัมมนาออนไลน์ก่อนหน้านี้นะซึ่งอาจจะเป็นพื้นฐานนะที่ท่านไม่เข้าใจนะเรื่องของสงครามค่าเงินสงครามการเงินในขณะนี้ท่านก็สามารถนะลงสัมมนาออนไลน์ได้เช่นกันซึ่งผมก็จะจัดขึ้นในกรกฎาคม 65 อีกรอบหนึ่งนะครับ Concise of Money for People นะฮะสรุปสาระสำคัญของเงินสำหรับคนทั่วไปนะครับท่านจะได้รู้เข้าใจที่มาของพื้นฐานนะเงินในประวัติศาสตร์สร้างเงินอย่างไรแล้วปัจจุบันรากปัญหาของมันคืออะไรสงครามค่าเงินในขณะนี้นะเกิดขึ้นอย่างไรแล้วก็คอร์สสัมมนาออนไลน์ 7 ทิศทางสำคัญของแนวโน้มโลกนะครับในทศวรรษ 2020 ทิศทางทางด้านอะไรบ้างครับเศรษฐกิจนะทางการเงินทางสังคมทางการเมืองภูมิรัฐศาสตร์โลกนะศีลธรรมจริยธรรมแล้วก็เรื่องของภัยพิบัตินะครับ นะท่านที่สนใจนะครับนะก็สามารถลงได้ก่อนนะคอร์สสัมมนานะออนไลน์ใหม่ที่ผมนะสร้างขึ้นมานะในเดือนกรกฎาคม 65 นี้นะครับโดยคอร์สนะแรกที่จะเริ่มในเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะก็คือ Concise of Money for People นะ 9 กรกฎาคมนะครับเวลา 18.30 ถึง 21.30 น. 7 ทิศทางสำคัญนะของแนวโน้มโลกในทศวรรษ 2020 นะครับ 16 กรกฎาคมนะเวลา 18.30 ถึง 21.30 น.นะครับ เพราะฉะนั้น 2 คอร์สนี้นะก็จะกลับมาพูดซ้ำสำหรับท่านที่พลาดไปและสนใจนะครับแล้วถัดมาในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนะครับจุดเริ่มจุดเปลี่ยนจุดจบระเบียบโลกนะครับก็จะ จัดขึ้นใน 30 กรกฎาคม 65 นะมันท่านที่สนใจลงคอร์สเดียวนะก็ราคาปกตินะครับนะถ้าลง 2 คอร์ส 3 คอร์สได้ราคาส่วนลดพิเศษสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมานะครับใน LINE ส่วนตัวผม ID นะครับ C9599 นะครับแล้วเจอกันนะครับในการสัมมนาออนไลน์นะครับคลิปนี้เราจะมาชวนคุยกันถึงเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับประเด็นของยูเครนเนี่ยก็ยืดเยื้อมา 4-5 เดือนแล้วนะครับนะหลายท่านที่เคยคาดการณ์ว่าสถานการณ์ การสู้รบในยูเครนเนี่ยจะจบเร็วนะเดือนเดียว 2 เดือนจบเนี่ยผมก็เคยทำแบบสำรวจนะครับเล่าสู่กันฟังแล้วว่าในมุมมองผมถ้ามันเริ่มขึ้นแล้วเนี่ยน่าจะยืดเยื้อ และเมื่อมีการวิเคราะห์เจาะลึกลงไปในประเด็นต่างๆนะถึงเรื่องของการเปลี่ยนระเบียบโลกด้วยนะครับถึงจุดอ่อนจุดแข็ง นะของการเกิดปัญหาขึ้นนะในทางเศรษฐกิจการเงินโลกในหลายทศวรรษที่ผ่านมาด้วยนะครับผมจึงมองตั้งแต่แรกว่ายูเครนเนี่ยเป็นเสมือนหมากตัวหนึ่งนะครับในเกมนะของการช่วงชิงอำนาจนะเพื่อจัดระเบียบโลกนั่นเองนะซึ่งผมก็ได้คาดการณ์มาตั้งแต่เริ่มแรกแล้วว่าเมื่อมันเกิดสงครามตรงนี้ระเบิดขึ้นมาเนี่ยมันไม่น่าจะจบง่ายนะครับนะแล้วก็เป็นไปตามนั้นนะตอนนี้ผ่านมา 4-5 เดือนแล้วนะหลายอย่างที่ผมคาดการณ์ไว้มันก็เริ่มเกิดปรากฏขึ้นมาให้เห็นนะว่าการที่มีการท้าทายกันนะข้อตกลงที่ล้มเหลวนะระหว่างรัสเซียสหรัฐและองค์การเนโตในประเด็นที่ขอให้นะทำข้อตกลงนะครับไม่รับยูเครนเป็นสมาชิกอะไรพวกนี้พอมันล้มเหลวเสร็จเนี่ยนะมันก็เข้าสู่เกมนะที่ผมมองนะว่ามันจะยืดเยื้อต่อไป แล้วก็เป็นสงครามในทุกมิตินะไม่ใช่เฉพาะสงครามทางการทหารมันเป็นสงครามทางการค้าสงครามทางเศรษฐกิจนะสงครามทางการเงินนะครับ แล้วเราก็จะมองเห็นว่ามีการคว่ำบาตรนะมีการ จำกัดนะพลังงานการส่งออกนะสงครามค่าเงินนะที่เกิดปรากฏมาเพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้นะครับย้อนไปเมื่อ5เดือนที่แล้วใครที่มองไม่ออกเนี่ยผมว่าก็โอเคนะครับแต่มาจนถึง5เดือนถัดมาแล้วเนี่ยใครยังมองไม่ออกหรือว่ายังมองโลกสวยอยู่เนี่ยก็ลองเปลี่ยนนะมุมมองนะครับเพราะว่าหลายอย่างมันเริ่มเกิดปรากฏมาให้เห็นแล้วนะตามที่ผมคาดการณ์ นะนับตั้งแต่นะข้อตกลงระหว่างรัสเซียสหรัฐองค์การเนโต้เนี่ยไม่สำเร็จผลรัสเซียตัดสินใจนะบุกเข้ายูเครนแล้วผมก็คาดการณ์ว่าจะเป็นการรบที่ยืดเยื้อและเป็นหมากเกมที่สลับซับซ้อนหลากหลายมิติทั้งทางด้านเศรษฐกิจการเงินการเมืองนะครับ แล้วก็เรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกสงครามทางการทหารด้วยนะครับแล้วก็การค้าด้วยนะมันมีหลายมิติซับซ้อนสงครามทางจิตวิทยานะครับ เพราะฉะนั้นนี่ครับคือสิ่งที่ผมบอกว่าเวลาในอนาคตเท่านั้นนะครับน่าจะ เผยออกมาให้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นผมพูดก่อนหน้านี้บางทีคนก็จะไม่เห็นนะครับ และล่าสุดเนี่ยผมก็มาฟังที่นะประธานาธิบดีปูตินนะได้พูดกับนะคณะทำงานของเขานะครับเจ้าหน้าที่ของเขาเนี่ยโดยเขาบอกว่า เรากำลังได้ยินนะพวกเขาบอกว่าต้องการจะกำราบนะพวกเราในสมรภูมิรบนะเขาก็บอกว่าจะสามารถพูดอะไรได้นะพวกเขาก็ลองดูแล้วกันนะ เราก็ได้ยินบ่อยว่าทางตะวันตกเนี่ยต้องการจะต่อสู้กับเราจนกระทั่งชาวยูเครนคนสุดท้ายมันเป็นโศกนาฏกรรมสำหรับประชาชนชาวยูเครนแต่มันดูเหมือนว่ากำลังมุ่งไปในทิศทางนั้นแต่ทุกท่านควรทราบว่าเมื่อพูดอย่างกว้างๆนะครับพวกเรายังไม่มี นะยังไม่ได้แม้แต่ว่านะจะเริ่มต้นสิ่งใดๆเลยอย่างจริงจังในขณะเดียวกันเราก็ไม่ได้ปฏิเสธนะการพูดคุยสันติภาพนะครับ แต่สำหรับเขาเหล่านั้นเนี่ยที่ปฏิเสธนะก็ขอให้ทราบว่ายิ่งปล่อยมันให้ยืดยาวนานออกไปเท่าไหร่ มันก็ยิ่งเป็นการยากมากขึ้นเท่านั้นนะครับที่จะมาสร้างข้อตกลงนะกันกับทางเรานะเพราะสิ่งที่ปูตินได้พูดกับคณะทำงานของเขานะเจ้าหน้าที่ของเขาเนี่ยนะครับแล้วก็ออกสื่อด้วยเนี่ยก็เป็นการบ่งบอกถึงสัญญาณเหมือนกันถ้าเราจำได้นะครับเมื่อประมาณสัก 2-3 สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะทางองค์การเนโต้ก็ได้เตือนเหมือนกันว่าสงครามในยูเครนเนี่ยอาจจะยืดเยื้อยาวนานไปหลายปีนะครับแล้วก็พอมาได้ยินว่าดีปูตินนะที่พูดนะกล่าวเนี่ยนะครับใน สัปดาห์ที่แล้ว นะครับหนึ่งถึงประเด็นที่บอกว่า ถ้ายิ่งปล่อยให้มันยืดยาวนานออกไปนะครับโดยไม่มีการพูดคุยสันติภาพเนี่ยก็ยิ่งตกลงกันยากอ่ะพูดง่ายๆถ้าเรามองด้วยเหตุผลก็สมเหตุสมผลนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ายิ่งมีการต่อสู้รบไปเรื่อยๆมันมีค่าใช้จ่ายทางสงคราม นะมันมีความเสียหายเกิดขึ้นนะทั้งชีวิตและทรัพย์สินเนี่ยมันก็ยิ่งเจรจายากขึ้นนั่นเองนะเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสอยู่นะครับที่การต่อสู้รบเนี่ยความขัดแย้งเนี่ยจะยืดเยื้อออกไปนะซึ่งผมก็มองดูแล้วนะมันเป็นเรียกว่าศึกชิงอำนาจกันจริงๆอ่ะนะระหว่างสองขั้วอำนาจโลกเลยนะทางตะวันตกนะแล้วก็ตะวันออกซึ่งขั้วอำนาจเดิมก็คือทางตะวันตกนั่นเองนะครับซึ่งเขาก็คงไม่ยอมสูญเสียอำนาจนะครับในการวางระเบียบโลกส่วนอำนาจใหม่ที่ผงาดขึ้นมาก็เหมือนกับทวงความยุติธรรมนะจะหาความยุติธรรมนะในการสร้างระเบียบโลกใหม่นะจากผลการคว่ำบาตรนะครับก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนนะครับแล้วก็ติดตามไปทีละขณะนะครับ สำหรับท้ายคลิปนี้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจห่วงใยดูแลสุขภาพตนเองนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ในวัยไหนนะเป็นวัยรุ่นนะวัยทำงานนะมีพละกำลังนะต้องการความกระฉับกระเฉงสุขภาพที่ดีหรือว่าวัยเกษียณนะผู้สูงอายุก็แล้วแต่นะครับท่านที่สนใจดูแลสุขภาพทานอาหารออร์แกนิกนะอาหารอินทรีย์อาหารปลอดสารพิษนะครับนะก็สามารถร่วมสนับสนุนนะครับนะช่องผมได้นะครับอันนี้ก็เป็นเพื่อนของอาจารย์เองนะครับก็จะมีรายละเอียดนะครับพวกผักออร์แกนิกนะครับสินค้าออร์แกนิกต่างๆนะครับซึ่งเขาทำกันเป็นเครือข่าย นะครับสำหรับ เขาเรียกว่า ปลูกนะครับทั้งส่งนะครับออกด้วยนะแล้วก็ภายในประเทศด้วยนะท่านที่สนใจนะครับเขาก็จะมีการอัปเดตนะข้อมูลนะในทุกสัปดาห์นะว่ามีสินค้าอะไรที่เป็นสินค้าออร์แกนิกสินค้าปลอดสารพิษ สินค้าอินทรีย์ต่างๆนะครับซึ่งในยุคสมัยนี้นะผู้คนก็จะเรียกว่า toxic นะครับก็มีทานอาหารปนเปื้อนนะสารพิษสารเคมีไม่น้อยนะก็เป็นโอกาสดีนะครับสำหรับท่านที่ดูแลสุขภาพและต้องการร่วมสนับสนุนช่อง ArjarnSek นะครับก็สามารถนะติดต่อเข้าไปนะครับแล้วก็แฮชแท็กไว้แล้วกันนะครับว่า ArjarnSek นะมาจากช่อง ArjarnSek นะครับก็จะเป็นการร่วมสนับสนุนช่องไปในตัวแล้วก็ได้ทานอาหารดีอาหารออร์แกนิกสุขภาพด้วยนะครับท่านที่สนใจนะครับก็ติดต่อเข้าไปนะครับในโทรนะหรือ ID Line 0818150766 นะครับคุณหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถที่จะไปสั่งสินค้าผ่านนะในลิงก์ข้างล่างได้นะครับนะก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www นะครับ kingdom organic นะครับ network.com นะครับก็เป็นการร่วมสนับสนุนนะครับต้องขอขอบคุณทุกสนับสนุนนะครับในช่องผมเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ